ประเมินว่าการปล่อยสินเชื่อปีหน้าจะชะลอตัวค่ะ พร้อมเรียกร้องทุกฝ่ายยุติความขัดแย้งทางการเมืองโดยเร็ว เพื่อไม่ซ้ำเติมปัจจัยเสี่ยงเศรษฐกิจในปีหน้าค่ะ นางกรรณิกาชลิตอาภรณ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นห่วงว่าหากการชุมนุมทางการเมืองยืดเยื้อจะกระทบต่อการท่องเที่ยวและบรรยากาศการจับจ่ายในประเทศ พร้อมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเร่งหาทางยุติความขัดแย้งทางการเมือง ซึ่งอาจจะส่งผลซ้ำเติมความเสี่ยงจากการลดขนาดธุรกรรม QE ของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือเฟดทำให้เศรษฐกิจการเงินผันผวน และกระทบต่อเศรษฐกิจไทย ทางนี้หากสถานการณ์การเมืองยุติได้เร็วนะคะ GDP ปีหน้าจะขยายตัวร้อยละ 4-5 ส่วนอัตราการขยายตัวของสินเชื่อธนาคารพาณิชย์อาจขยายตัวเพียงร้อยละ 8-9 ซึ่งลดลงเมื่อเทียบกับปีนี้ที่ขยายตัวร้อยละ 10-11 เนื่องจากสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ปีหน้าอาจเติบโตช้าลงค่ะ